ย่างมาแล้วค่ะ
มีอะไรอีก
ไม่ดูเอาต้มมาแล้วค่ะ
มันมีอะไรอีก มีถั่วไหมดูดิ
ไม่ถอย
แล้วก็เอ้ยก็ไก่ดิ
โอเอ้ก็ไก่ก็ไข่อยู่แล้วก็ขวดก็เงาก็ขาขา
คอ คออะไร คออะไรอีก
เสียงใคร
คออะไรอีกนะ
เสียงใครดัง
เสียงข้างหลัง
เสียงข้างหลังดัง
ดังเลยอ่ะ
เอาดิ ไหนร้องเพลงสู้เข้าไปอย่าให้หน่อยดิ
สู้จะไปอย่าได้ถอยฉันเดินคอยเอาใจช่วยอยู่รวมพลังและเราแต่จะไทยเพื่อไปแต่จะชุดช่วยชน
รออะไร
จริง
เก่งตบมือ
โอ้ไปอย่าเล่นอย่างนี้สิ
ก้อยก้อยมึงตัดเอาเฉพาะเพลงเสรีชนส่งมาให้กูนะ
เออ แล้วแล้วไอ้นี่อะไรวะ
อื ม
ชมรมเพลงชมรม
ชมรมคนหัวลุกดิ
ไหนเพลงชมรมดิ
ชมลงดิ
อืม อืมอืม อืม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 
ถามที่เพลงอะไร
เพลงอะไร
เพลงหอนหัวลุกนะ
อ่าเพลงวัดโพดิอะไรนะเพลงวัดโพ
อะไร
วัดเอ วัดบวชมีตาตะนวล ดูแต่ต้นเออ เจ้านกกาเหล่าเอ ไข่ไว้ ให้แม่กาพะฟัก แม่กา ก็ดงรัก คิดว่าลูกให้อุทธร
ไป
ข้าวเอาเหยียบมาป้อน
ฮัลโหล
ให้ไว้ในนอนนอน
อีก
ต่อยังเอียนรอแล
อีกตัว
อืม
ว่าจะ
ยำ
อีกตัวหนึ่งว่าจะ
ตัว อืม อืมอืม
อร่อยอะไรนะ
แล้วเพลงอะไรอีกมีมีตั้งเยอะเพลงเป็นสิบ
เพลงอะไรอีก
อืม
อ่ะนึกก่อนนึก
อื มอื
โอโอดิโอโอบ้านใต้บ้านเราดิ
ม โอ้ กะกาว่างเรา อืมอืม
เคี้ยวเคี้ยวให้หมดก่อนเคี้ยวให้หมดก่อนื
อ ม
อ่ะอ่ะโอโอบ้านใต้โอโอโอดิ
โอ้โอ้บักกาก็ตอน
โอโอปักใต้บ้านเราดิ
โอ้
ติดคอตาย
อ่ะ
มาดีๆ
เคี้ยวให้หมดก่อนอ่ะ เอาโอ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 ดิ
โอ้
ฮัลโหลจ้าพี่วาว
โอ้ ตาเบา
จ้า
แล้วไงต่อ
จ้า
มีน้ำอะไรนะ
อ๋อคือตอนนี้เขามีไอเนี่ยประกาศการศึกอะพี่ว่าวคือว่าถนนบางเส้นอะ
มีน้ำภูเขาทะเลกวาง อร่อย
ปิดเพราะว่าทหาร
อร่อยออก
ไง อย่างเส้นที่บ้านปกติที่พี่ว่าวกลับ